ไอเดีย ทูเดย์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย 90 ปีเฮเฟเล่เยอรมนีลุ้นรับ Mercedes-Benz New E-Class พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวีกีในวันสบายๆแบบนี้กับรายการ Ideas Today by Hafele ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมของ Hafele ที่สุขุมวิทซอย 64 นะคะ เพื่อมาพบกับไอเดียสำหรับผู้ประกอบการในการบริการข้อมูลให้ทางลูกค้าค่ะ อันนี้ก็เรียกว่า Home Appliance Learning Center ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ โดยส่วนใหญ่แล้วในเวลาที่เรากำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์สวยๆ หรือของตกแต่งบ้าน เราก็มักจะเดินทางไปตามโชว์รูมเพื่อชมสินค้าตัวอย่างใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งการชมสินค้าตัวอย่างที่การติดตั้งในพื้นที่ใช้สอยจริงภายในโชว์รูมนั้นทำให้เราสามารถเลือกสินค้านั้นได้ตามต้องการตามความเหมาะสมของบ้านเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปค ขนาดสีสันที่ถูกใจตามสไตล์การตกแต่งบ้านของคุณ แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ประกอบการไม่ควรมองข้ามนั่นก็คือ ความรู้เกี่ยวกับสินค้าที่เสนอขาย ไม่ว่าจะเป็นการสาธิตการใช้งานจริง ระบบการทำงานของสินค้า หรือแม้แต่วิธีการติดตั้ง ซึ่งวันนี้เราจะตามคุณวิกกี้ไปพบกับไอเดีย Home Appliance Learning Room ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณต้น
สวัสดีครับผม
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้วิกกี้อยู่กับคุณต้นเพื่อมาพูดคุยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของ Learning Room สำหรับ Home Appliance ค่ะ คุณต้นคะจุดประสงค์ของการตั้ง
ครับ
Learning Room นี่คือมีอะไรบ้างคะ
ครับผมจุดประสงค์ของการสร้าง Learning Room นะครับก็คืออยากจะนำเสนอ เรื่องของข้อมูลเชิงลึกในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั้นๆให้แก่ลูกค้าได้มีความรู้มากขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ 1 การติดตั้ง
ค่ะ
การใช้งานอย่างไรให้เกิดความปลอดภัยและเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับให้คุ้มกับสินค้าที่เราซื้อไปนะครับผม
ค่ะ แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะในห้อง Learning Room ของเรานี่นะคะคุณต้น
โอเคครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะนำ
ค่ะ
มาชมในเรื่องของพวกประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
หรือหมวด Home Appliance นะครับของเรานะครับก็จะเริ่มจากว่าเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของ
อืมค่ะ
ตัวเครื่องล้างจานนะครับ
ค่ะ
ระบบการใช้น้ำการติดตั้งการใช้ระบบไฟทุกอย่างนะครับ สามารถมาชมและมารับความรู้กับตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ต่อมาก็เป็นพวกอ่างล้างจานหรือซิงค์นะครับครับผมก็ภายในเราก็จะพยายามดีไซน์โชว์ให้เห็นเรื่องของการต่อนะครับ
ค่ะ
ข้อต่องานระบบน้ำทั้งหมดนะครับ แล้วหมวดต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเตาแก๊สระบบไฟฟ้านะครับก็คือื
อ ม
เราจะโชว์ภายในให้ลูกค้าได้เห็นนะครับดูครับว่าวัสดุที่นำมาใช้เป็นยังไง วงจรเป็นยังไง ขั้นตอนการที่เราจะศึกษาหาข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีคนมาอธิบายเราอาจจะดูจากตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่สามารถบอกข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับ หมวดของเตาแก๊สเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นเตาแก๊สที่ใช้กับแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเรื่องฟังก์ชันภายในเป็นพวกงาน mechanic ข้างในทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถังเราเป็นยังไงเราจะสามารถเปิดให้ได้ดูเห็นส่วนประกอบหรือ part ต่างๆ ทั้งหมดนะครับ
คุณต้นคะ
ครับผม
มีฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะ
ก็อยากจะขอเชิญชวนท่าน ผู้ชมหรือว่าท่านลูกค้าที่สนใจในเรื่องการหาความรู้เพิ่มเติมในส่วนของเทคนิคเชิงลึกนะครับ เราก็ขอเชิญชวนได้นะครับที่โชว์รูมเฮเฟเล่นะครับ ถนนสุขุมวิทนะครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณคุณต้นสำหรับไอเดียของเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับผม
คุณผู้ชมคะรายการของ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะพบกันครั้งหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา 6:55 ถึง 1 ทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ